โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกไปหมดเลย มึงก็เอามะพร้าวคั่วแล้วเนี่ยใส่ไปได้เลยอีโก๊ะหมวยอีบาทบริจา จบม.3ทำอะไรไม่เป็นเลยหาผัวได้อย่างเดียว ต้องสอนหมดเลยเด็กเดี๋ยวนี้นะโอ้โห แต่ก่อนเนี่ยฉันเรียนเนี่ยนะเบาๆไม่ต้องเสียงดังแข่งกำลังไลฟ์สดอีงามไส้ โอ้ต้องให้ด่าเด็กมาดูมันเถียง นะทุกๆคนเนี่ยไม่เห็นมันทำหน้าทำตาด้วยนะจะหาว่าฉันแบบวีนแตกสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีกำลังเทศสอนเนี่ยโอ้สมัยก่อนนะอาจารย์โอ้นะทำกับข้าวเป็นตั้งแต่ อนุบาลเลยนะสู่โรงเรียนคอมภาษาเวชหลักสูตรการงานพื้นฐานอาชีพกพออะไรเนี่ยเขาจะมีหมดเลยเด็กเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ไม่เป็นเนี่ยโดยเฉพาะอีโก้หมวยเนี่ยจบจากโรงเรียนไม่อย่าให้เอ่ย
จะให้เจีย
ทำอะไรก็ไม่พูดมันจะเถียงท่านผู้ชม ใส่ลงไปใส่มะพร้าวไปเดี๋ยวก่อนดอกเกลือต้องใส่เองไหนดูมะพร้าวก่อนแค่ไหนเนี่ยกำลังทำเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนี่ยกมาเลยนะจ๊ะนี่หอมมากมายเลยสวัสดีทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีคุณสมพงษ์เนี่ยหอมมากเลยนะแต่ทำดูเหมือนง่ายนะแต่เล่นเอาเหงื่อแตกเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนหัวเราะต้องเอานี่ยกออกเดี๋ยวโควิดอ่ะ โอ้อ้าวเดี๋ยวมาเอาดอกเกลือมา มะพร้าวแค่นั้นใช่ไหมอันนี้ดอกเกลือนะจ๊ะเป็นเกลือทะเลเป็นดอกเกลือเป็นเกลือชั้นดีอ่ะใส่ดอกเกลือก่อนนะให้ก๊กหมวย ตำพริกไปพริกมานะ อ่ะทำเลยลูก แต่เสร็จแล้วล่ะหนึ่งหม้อ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน โอเคสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะสวัสดีวิชยุทธบางระมนสวัสดีพินิจลูกชายศิดาพรโตอ้น โอ้ยเยอะแยะมากมายสารพัดสารเพวันนี้ แดดร้อนนะอากาศอบอ้าว โอ้ย ทำเมนูพิสดารกินอีกแล้วใครเอาช้อนไปไหนอีกแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยอุ้ยกดไลค์เข้ามาแล้วกดไลค์ให้อาจารย์โอ้ขอบคุณมากนะจ๊ะ วันนี้ความจริงไม่มีสอนแต่เรามีเมนูบ้านๆหลายเมนูเชียร์นะครับ <laughs> ที่หายเงียบไปไม่ให้อะไร ดูเหมือนจะทำง่ายนะเป็นอาหารประจำของชาวมอญรามัญ ได้ที่กดมาใหม่ <laughs> นี่ได้ยิ้มได้ด้วยปรากฏ <laughs> นี่ได้ยิ้ม ได้ไปเจออุ้ยชอบมากเลยนี่ รัวยิบรัวยิบเลยเรามีหลายอย่าง อุ้ยตายแล้วชอบเจ๊เห็นไหมเนี่ยน่ารักเจ๊สีม่วง สวัสดีทุกคน <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนาะก็ต้องตามให้ทันสวัสดีทุกคนเลยอุ้ย110คนดู <laughs> ตายแล้วสวัสดีทุกคน110คนดูต้อนรับนะจ๊ะโอ้ขอบคุณจ้า มีของใหม่นะจ๊ะสีม่วงด้วยผู้ชายสีม่วง <laughs> โอ้ยกำลังทำอยู่ตอนนี้หอมรุ่มร่ำห้องเลยนี่เมนูนี้เลยใครทายถูกจ้าใครทายถูกอาคันช่องทิพเนตรอยู่ไหนเนี่ยทำเสเหงื่อแตกพักเลยนี่หน้าสดนะจ๊ะหน้าสดไม่ได้พอกไม่ได้อะไรเลยนี่เมนูของเราดูชัดๆเลยนี่ เมนูของเราดูไปยิ้มไปขอบคุณนะพรจริงๆจริงๆจริง กระดิ่งอรตีของเรายังมีอยู่ อร่อยมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะเฉลยเนี่ยมันเป็นอาหารของชาวรามัญนะครับเราจะเจอคำว่าพม่ารามัญรามัญแปลว่ามอญสวัสดีจ้าโอ้ยจ้าเมนูอะไรเฉลยเลยก็ได้เขาเรียกว่าพริกกะเกลือ รู้จักไหมพริกกะเกลือแต่คนเราชอบออกเสียงผิดจะออกว่าพริกพริกพริกกะเกลือแต่ความจริงมันก็คือมีลอลิงนะพริกกะเกลือคำควบกล้ำของคนไทยเราเนี่ยมีทั้งรอเรือลอลิงนะครับแล้วก็มีวอแหวนคบแท้ก็คบไม่แท้อะไรอีกมากมายเลยสดส่งซักซ้ำสายสุดสมัยน้องอีซีนี่คือคมไม่แท้ไม่ซีอีซีมีเซนโนซีตัวตะบะตัวใส่ซับวัสสมรัสสุสัตัวทรเรานี่เราออกสำเนียงเป็นเสียงซออู้เยอะแยะมากมายเอาแค่รอเรือรอลิงเนี่ยนะเนี่ยแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้วนะจ๊ะอร่อยมากเลยครูพัฒน์ขอบอกว่าตอนนี้หอมลุ่มล่ำทั้งห้องแอร์ห้องสตูดิโอจำลองของอาจารย์โอสีกิมสี <laughs> อ่ะใช่ใช่กินกับข้าวหรือกินเล่นตอบถูกเลยจ้า จ้าเขาชื่ออะไรเนี่ยอุ้ยตายจริง แต่ความจริงอ่ะเขาต้องเขียนเป็นลอลิงก็คือพริกกับเกลือก็คือพลิกไปพลิกมาเวลาเราได้มะพร้าวเนี่ยคนไทยเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะปลูกมะพร้าวเยอะมากเลยมีมะพร้าวมีตาลตะโนดมีกล้วยมีอ้อยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่เก่าแก่เนี่ยก็จะมีต้นมะพร้าวเยอะมากมายเลยอาหารไทยของเราเนี่ยทั้งคาวและหวานจะใช้มะพร้าวเนี่ยเป็นส่วนผสมสำคัญหลักเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องมีมะพร้าวนะครับมะพร้าวกินแล้วให้พลังงานสูงคนไทยสมัยก่อนเนี่ยนะครับทำไร่ทำนานู่นนี่นั่นใช่กินด้วยเดี๋ยวเอาไปฝากครูพัฒน์ <laughs> มีกิ้งกิ้งอาจารย์โอชอบมากเลยมีกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> นี่ วันนี้ได้เหงื่อเลยเมนูนี้นี่กำลังให้ค่าบาทบริจาคของฉันเนี่ยตำอยู่ตำแล้วก็พลิกไปพลิกมาเขาจึงเรียกว่าพริกกะเกลือนะจ๊ะพริกกะเกลือ นี่นะคะเป็นของกินเล่นๆนะครับโรยในเขาเรียกอะไรข้าวสวยแล้วก็เอาน้ำเติมก็ได้นะครับน้ำอาจจะอบเทียนไม่อบเทียนหรือเอาข้าวสวยมาแล้วก็ทำไมครับโรยไปมันก็จะได้หอมความหอมของมะพร้าวคั่วเห็นไหมครับแล้วได้เกลือนี่ต้องใช้ดอกเกลือนะครับคนสมัยก่อนเขาถึงไม่เป็นไงเพราะเขากินเกลือทะเลกัน <laughs> นะมีเกลือไอโอดีนมีส่วนผสมไอโอดีนแต่คนสมัยก่อนเขาไม่รู้หรอกว่ามีไอโอดีนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำไปแล้วก็คั่วพลิกไปพลิกมาจึงเรียกว่าพลิกกะเกลือนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ใช้น้ำตาลปึกน้ำตาลต้นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลต้นเนี่ยนะครับโรยไปความหวานความเค็มตามใจชอบเลยนะครับก็จะได้ความหอมความมันนะครับความหวานแล้วก็ความเค็มปลาแรมปลาแรม อร่อยมากขอบอก มือทั้ง ความมันของมะพร้าวนะ เวลาโอ้ไม่ต้องซื้ออะไรนะน้ำมันมะพร้าวกินเลยสกัดเย็นไม่ต้องหรอก ได้ความมันของมะพร้าวความหอมของมะพร้าวที่คั่วโดนไฟ แล้วก็มีเค็มปลาแรมปลาแรมจากเกลือแล้วก็ความหวานนิดๆนะครับจากน้ำตาลต้นอร่อยมากเลยขอบอกเนี่ยพริกกับเกลือนะครับ เป็นของกินเล่นๆเขาจะโรยข้าว แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่อับไปฝากคนที่รักกันเนี่ย น้อยก็เขากินแบบนี้แหละ โดยก็ห้ามกินกับของข้าวของอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบแต่เขาบางทีก็ไม่กินกับข้าวนะเพราะข้าวจะตัดเขากินกับข้าวสวยข้าวกล้องร้อนๆก็พอแล้วกินเล่นๆ ถ้าอยากจะกินข้าวต้มก็เขาใช้ข้าวต้มน้ำเย็นนะเขาใช้น้ำจากตุ่มเนี่ยตักราดเลย บางทีก็อบเทียนอบดอกไม้อะไรก็แล้วแต่ไม่มีมาลงมะลิก็โรยไปแล้วเขาก็เอาเนี่ยโรยไปอร่อยมากเลยเขาเรียกพริกกับเกลือเห็นไหมเป็นอาหารของชาวรามัญรามัญแปลว่ามอญนะครับ อร่อยมาก กินข้าวไม่กินหวานเดี๋ยวสันดานไพร่ <laughs> ไอ้ก็หมวยได้หรือยังไหนดูซิ เอาหยิบมาหยิบมาหยิบมา เด็กเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ค่อยเป็นท่านผู้ชมนักศึกษาทุกคนเนี่ยถ้าเรียนกับอาจารย์โอ้นะจะได้อะไรเยอะตัวตายความรู้ยังอยู่โอ้ยกระดูกกระเดี่ยวเจียวเจียวกูหมดแล้วมั้งเนี่ย <coughs> เนี่ยนะจ๊ะได้แล้วก็ตำนะลุกๆเดี๋ยวชิมก่อน อย่าหาว่าไม่สะอาดนะมือเราเองเราไม่ได้ไปว่าใคร เค็มนิดนึงเอาดอกเกลือมา เอาดอกเกลืออ่อนอยู่นี่ <laughs> เริ่มแล้วกู เค็มนิดนึง โรยไป ดอกเกลือคนไปอีกหน่อยนึง ไม่ใช่ทำง่ายๆนะ คนเนี่ยคนต้องนานกว่าจะได้ ทำไปอ่ะต่อไปกินข้าวไม่กินหวานเดี๋ยวสันดานไพร่ต่อไปที่เรามีนี่ใครบอกได้ว่ามันคืออะไรบ้างที่รัก มันคืออะไรมันคืออะไรจ้ามันคืออะไร ห่อใบตองสวยงามเชีย ใครพลาดดูรายการนี้เสียใจมากมันคืออะไร นี้คืออะไรจ๊ะนี้คืออะไรจ๊ะนี้คืออะไรใครตอบได้จ๊ะ สามเกลือสามเกลือนี้เรียกว่าอะไรข้าวเหนียวหน้าสังขยาถูกต้องหนึ่งคน ข้าวเหนียวหน้ากุ้งถูกต้องหนึ่งคนครูพัดตอบถูกครูพัดตอบถูกข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งเขาเรียกข้าวเหนียวหน้าปลาเค็มจ้าหรือหน้าปลาเกลือถูกต้องเลยข้าวเหนียวหน้าปลาเกลือจ้าเขาเรียกหน้าข้าวเหนียวหน้าปลาเกลือนะจ๊ะโอ้ยข้าวเหนียวมูนมูนกับกะทิมูนกับกะทินะครับคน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 มูนไปแล้วเราก็ทำไมครับสังขยานะเราได้กับไข่ขาวแล้วก็มาขยำขยำขยำกับใบเตยแล้วก็ใส่น้ำตาลปึกลงไปนะจ๊ะนี่นี่นี่หน้ากุ้ง สังขยาหน้ากุ้งจะเรื่องมันชักยุ่งเราไปหน่อยแล้วนะแล้วก็มีหน้าปลาเกลือด้วยฟินมากขอบอกครูพัดติดต่อมาแล้วเดี๋ยวจะไปให้กินนะจ๊ะอ่ะโอเค เดี๋ยวชิมนิดนึงก็แล้วกันหน้าสังขยาเราให้กูน้ำตาลขึ้นแต่ละมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ย อร่อยมากเลย อร่อยมากกระจุกกระจิกเรากินไม่ต้องเยอะกินอะไรได้หลายๆอย่าง กินนู่นนิดกินนี่หน่อย ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ <laughs> โอ้ย นะ เด็กๆดูกันไว้ด้วยนะจะได้มีความรู้ สุดท้ายตบท้าย ก่อนที่จะพัดภาคจากลากันไปในคลิปนี้เรามากันแป๊บๆๆๆนะครับนี่ เมนูนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ มาจากเกยชัยอุ้ยมาจากเกยชัยเมนูนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ โอ้ยเมนูนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ เมนูนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ ขอกินก่อน ไม่ใช่รังนกนะจ๊ะ <laughs> โอ้ย อร่อย หลอนตาลเชื่อมค่ะอุ้ยหนูไม่ต้องห่วงครูแล้วค่ะครูดูแลตัวเองได้ค่ะสุขภาพครูตรวจทุกเทือยหนูมิ้นแล้วจะกินของกินมันต้องอ้วนแม่เธอมาเบรกฉันเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะยายหนูมิ้น มากินนู่นนี่กินนี่หน่อยฉันก็รู้ตัวเบาหวานความดันฉันไม่มีจ้าแหม อะไรกันครับเนี่ยต้มยำลอนตาล <laughs> อุ้ยนางเด็กมันห่วงฉันนางหนูมิ้นแหมคนกำลังจะกินเลยมาพูดเรื่องสุขภาพถ้าเรื่องกินเนี่ยหยุดเรื่องสุขภาพไว้ก่อนกินให้อร่อยก่อนสุขภาพไว้ทีหลัง <laughs> ของอร่อยมันต้องอ้วนลูก ขอบคุณนะแย่เล่นนะจ๊ะรักนะจ๊ะหนูมิ้นของครู อร่อยมาก คุณตา ฟินมาก ลอนตาลของฉัน จากเกยชัย หอมหวานชื่นใจ ลอยแก้วนะ ใส่น้ำแข็งได้น้ำแข็งแล้วก็โควิดแล้วนะเรามานั่งในห้องแอร์ก่อน อร่อยมากเลยนะจ๊ะแล้วก็ตามตบท้ายด้วยพริกกับเกลืออีกนิดนึงอุ้ยอร่อยมาก เนี่ยไม่ต้องไปซื้อเลยน้ำตาลมะพร้าวนะมะพร้าวน้ำตาลสกัดเย็นอะไรเนี่ยกินเนี่ยแหละพริกกับเกลือนะครับ หอมอร่อยโรยข้าวสวยร้อนๆนะ ของกินของชาวมอญรามัญ อร่อย เราลองไปทำกันดูนะไม่เคยซื้อมาฝากผมเลยนะครับฉันทำเองอ๋อลอนตาลน่ะเหรอ ไปถึงแกก็บูดพอดี <laughs> ทำแล้วต้องกินเลย สวัสดีครับอาจารย์ไปพบกันในการเรียนการสอนของธนาคารนะครับเสียใจจ้าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะ inbox ไปบอกฉันลงพื้นที่จ้ายกคลาสก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปชดเชยทีหลังจ้าเพราะกิตติศักดิ์ เขาจะอัดคลิปไปสอนพวกเธอนี่ไงฉันต้องอัดคลิปไปสอนพวกเธอก่อนเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงก่อนเธอจะได้มีชิ้นงานอะไรประมาณเนี้ยอร่อยมากเลยเด็กเด็กตั้งใจเรียนของผมมากเลยเนี่ยกดดันกดดันแต่เรามีความสุขนะเด็กตั้งใจเรียนออนไลน์ของอาจารย์โอ <laughs> โอเคมากมายนะจ๊ะรักนะจ๊ะกิตติศักดิ์หนูมิ้นนางมิ้นฉันหายไปแล้วเจออาจารย์โอ <laughs> ฉันกำลังกินนางมิ้นห่วงสุขภาพ โอ้ถ้ากูห่วงสุขภาพกูไม่ปล่อยให้ขนาดนี้แล้วลูกแต่มันยังไม่มานะจ๊ะลูกเปล่านะเข้ามาเองอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา มันมีเนี่ย เพลงอะไรนะ I'm a teacher I'm a teacher ตึงตึงมัตตีนาดอนมัตตีนาดอนตึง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 อะไรเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เพลงอะไรเนี่ย Where do you work Where do you work ตึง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  เอ้ย I work back school I work back school ตึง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  What do you do What do you do ตึงตึง สรุปคืออาจารย์จะส่งคลิปไว้ให้สรุปการเรียนการสอนใช่แต่ไม่มีการเรียนการสอนสดเนื่องจากอาจารย์ต้องลงพื้นที่ลงภาคสนามต้องใช้ลงภาคสนามลูกฉันไม่ใช่สสตอนนี้ฉันเกลียดสส <laughs> ฉันเกลียด ก็ใช้คำว่าลงภาคสนามถูกต้อง ลูกชายพ่อลูกชายกิตติศักดิ์ของครูจะมีอะไรมากมายเลยนะเกี่ยวกับในเรื่องนี้นะครับ อาหารที่คนไทยกินสมัยก่อนเนี่ยใช้พลังงานนะครับ แล้วก็จะได้พลังงานจาก <coughs> จะเริ่มสำลัก ได้พลังงานจากมะพร้าวนะครับพลังงานจากมะพร้าวแล้วก็ได้เกลือได้โซเดียมนะครับจากเกลือ ดอกเกลือนะครับแล้วก็ได้กลูโคสนะเป็นพลังงานหวานก็อย่าหวานมากลูกให้มันหวานปลาแรมปลาแรมพอรู้จักปลาแรมปลาแรมไหมแถวบ้านครูเขาเรียกปลาแรมปลาแรมอ่ะหวานแบบ หวานแบบ หวานแบบตืดๆหวานแบบนิดๆอย่างเงี้ยฉันบอกไม่ถูก มันก็เกลือถูกใจนะเดี๋ยวแบ่งกันนี่ว่ากิน มากมายหลากหลายจ้าภาคสนามได้ครับ <laughs> ต้องเรียกภาคสนามนะจ๊ะเราไม่ใช่สสเราไม่ลงพื้นที่ลูกเรียกภาคสนามบางทีกูก็ติดเหมือนกันนะเรียกสับสนแต่ภาษามันก็คือภาคสนาม ใช่หวานนิดๆแล้วก็ เค็มปลาแรมปลาแรมหรือเค็มนิดๆแล้วหวานปลาแรมปลาแรมก็ได้หอมหวานมันมากเลย ไม่ได้ทำง่ายๆนะกว่าจะคั่วมะพร้าวเนี่ยให้หอมเหลืองเนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลยต้องให้อีนางก๊กหมวยมาช่วยไงนางก๊กหมวยทั้งเมื่อวานมาประมูลทำบุญได้อ่ะ สุดท้ายก่อนจะพลัดพรากจากกัน ในคลิปนี้นะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ อาจารย์โอ้เนี่ยก็ตอนแรกต้นเทียนสูงเมตร 6เมตรครึ่งกว่าก็แล้วกันต้นเทียนต้นใหญ่นะครับร้านโพทองสังฆภัณฑ์จังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองนะครับรองศาสตราจารย์จุฑารัตน์เกตปานท่านอนุรักษ์ศิลปะของสุโขทัยเอาไว้ท่านทำเป็นยอดบัวนะครับแล้วก็ฐานบัวแล้วก็มีถักอะไรของท่านนั่นแหละร้อย <coughs> กว่าจะได้นะครับท่านต้องใช้สมาธิใช้ความเพียรใช้สติในการทำนะครับเทียนครูก็เห็นความสำคัญปีนู้นได้ต้อง12ต้น ปีที่แล้วโควิดมาหยุดปีนี้เอาเริ่มทำใหม่วะ เพราะแสงเทียนคือแสงธรรมนำชีวิตส่องสว่างให้เห็นปัญญาขจัดปัญหาอุปสรรคที่มืดมนให้สว่างเชิดช่วงชัชวาลผิวกายจะได้ผ่องปัญญาจะได้เจิดจรัสรัศมีลูกเพราะว่าพระเนี่ยในช่วงไตรมาสเนี่ยถ้าจะอ่านคาถาภาษาบาลี สวดอะไรต่างๆของท่านในโบสถ์พระอุโบสถท่านต้องจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยไงอะไรประมาณนี้หลอดไฟใครจะซื้อก็ซื้อไปแต่เทียนก็ยังมีความสำคัญอยู่นะจ๊ะอนุรักษ์เอาไว้เถอะเวลามันเป็นเตโชธาตุอะลูกมันเป็นเตโชธาตุนะครับมันเป็นธาตุที่มาจากไฟนะครับมันต้องใช้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในกรรมฐาน ก็แล้ว40กองของพระพุทธเจ้าเป็นเตโชกสิณแต่เราจะไปพูดงั้นถ้าก็จุดบูชาพระรัตนตรัยก็แล้วกันนะครับการเพ่งกสิณจะทำให้เราเข้าสู่สมาธิได้ไวแล้วก็เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ถ้าเกิดปฏิบัติดีๆนะเผาผลาญกิเลสจากตัวเราให้ได้นะครับความร้อนเนี่ยนะครับมันได้หลายอย่างอาโปวายโยผู้เยอะแยะมากมายปฐวีนะครับว่ากันไปอนุโมทนาบุญนะครับทุกคนเลยรายชื่อแบบนี้อยู่ในนี้หมดแล้วนะยอดรวมมาเรื่อยๆเลยเราได้ทั้งหมด4ต้นจ้ะ4ต้นเทียนจะอนุโมทนาสาธุสาธุกับเจ้าภาพนะเล็กๆน้อยๆ5 บาท10 บาท100 200อาจารย์โอ้หมดเลยอนุโมทนาบุญนะทำบุญหมดค่าน้ำมันลงค่าน้ำมันไม่เคยหักเลยเดี๋ยวจะโอนแล้วถ่ายสลิปเขาเรียกอะไร copy สลิปมาวางเอาไว้นะเป็นการบอกบัญชีบุญแบบเปิดนะชี้แจงแบบเปิดเผยไม่เอาเข้ากระเป๋าสักแดงเดียวนะครับไปได้เวลาตายไปจะได้ไปตัวเปล่าๆสบายอนุโมทนาบุญนะเราได้ยอดทั้งหมด 5,621 บาท 5,621 บาท 5621 5621 งวดหน้าเต็มเลย แม่น้ำหนึ่งหรือจะสู้แม่น้ำโอ้ <laughs> อ่ะอนุโมทนาบุญนะเอาคลิปนี้วันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะนะครับเวลาพอสมควรแล้วเกือบ30 นาทีแล้วเดี๋ยวกำลังดูอีโก้หมวยอยู่มันมะพร้าวโลนึงเดี๋ยวนี้ก็แพงนะมะพร้าวขูดเนี่ยต้องปอกเปลือกออกให้หมดไม่ให้มีดำๆโลละ100แน่ โลละ100นะโลละ100กว่าจะคั่วเถอะเหงื่อแตกเลยถ้าใครลองไปทำกินแล้วก็เก็บไว้กินได้นานลูกใส่อับปิดเอาไว้นะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ไปแจกจ่ายครูบาอาจารย์ญาติมิตรสหายว่าอ้าววันนี้ก็ไว้แค่นี้นะขออำนวยอวยพร คุณพระศรีพระรัตนตรัยยังมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าทุกองค์มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นพระรามเป็นต้นพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยเทพทุกทิศมาลากาตั้งแต่ชั้นจตุรมหาราวิทยาขึ้นไปจนถึงปรินิมมิตวสวัตตี นะ ทั้งหลายแหละทั่วไตรภูมิโลกธาตุตัวและกจักรบาลจงอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าทุกท่าน ของข้าพเจ้าทุกท่านทุกคนเลยนะ จงมีสติมีปัญญานะมีทานมีศีลมีภาวนาเป็นคนดีเพื่อนำพาความรู้นำไปพัฒนาชุมชนสังคมแล้วก็ชาติบ้านเมืองสืบไปขอให้สำเร็จมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งทำอะไรก็ได้มรรคได้ผลทำอะไรก็ขอให้มีความคล่องตัวไม่มีติดขัดคำว่าไม่มีอย่าได้พึงมีแก่ท่านทั้งหลาย และขอให้ นะ เข้าถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติและมีอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐสุดในเรื่องของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้านะน้อมนำกันมานะขออวยพรให้เป็นภาษาบาลีนะ สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตนังจะเตชนะขังพันธามิสัพพโสรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสตาทุกขโลกปยาเวลาโสกะเนการตรายาปิวินาสันตุเสตโตชัยสิทธินังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนตโภคบุตรีเตสวาชตวาตาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตอ้าวเฟื่อง ปังปุริเย่รวยรวยรวยนะโอ้ยผ่องแผ้วเจิดจรัสรัศมีมากเลยตอนนี้นะแสงเป็นประกายมากเลยนะครับจิตใจให้ผ่องใสนะสวยๆรวยๆทุกคนนะเจริญพรลูกๆทุกคนเดี๋ยวจะเอาไปแจกเขาแล้ว <coughs> วันนี้ได้ที่นี้มาใหม่ชอบจังเลย <coughs> ก็เสร็จหรือยังนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีไหว้สานะจ้าสวยๆรวยๆทุกคนลูกบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆอย่าลืมห้องเรียนภูมิดิจิทัลนะฝากเอาไว้ด้วยตอนนี้ลงไปหลายคลิปแล้วเข้าไปดูหน่อยแล้วก็ไลค์ๆๆๆไปนะครับโอเคขอบคุณมากจ้า